สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพาทำก๋วยเตี๋ยวทานแบบง่ายๆนะคะ วันนี้สาวนึกอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบ้านเรานะคะ แต่วิธีทำก็จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะมีผงปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปค่ะ สาวก็ต้มน้ำซุปไว้นะคะ ก็เป็นน้ำซุปเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไปเก็บผักที่สวนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องทานกับใบโหระพานะคะ แล้ววันนี้ก็จะเก็บผักบุ้งผักชีแล้วก็ใบโหระพาที่สวนค่ะ ก็มาเก็บด้วยกันเลยค่ะ วันนี้ที่เยอรมันก็อากาศอึมครึมนะคะ ฝนก็ตกมาโปรยๆนะคะ สาวก็รีบตัดผักแล้วก็รีบเข้าบ้านค่ะ
ตัดโลด เอาแบบนี้แหละ ฝนไหลนะคะ <laughs> ทีนี้ก็มาเด็ดเอาผักบุ้งไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ มือหนึ่งก็ถือผัก มือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะ โอ้ย ยูทูบเบอร์ ยูทูบบาร์ <laughs> เห็นบ่ละบัดเทื่อนี้ เอาแค่นี้แหละ ใส่ก๋วยเตี๋ยวนิดเดียวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้ก็จะมีผักบุ้ง ผักชี แล้วก็ใบโหระพานะคะ ฝนก็ตกไล่ เอ้า เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านนะคะ นี่เนาะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นหม้อน้ำซุปนะคะ สาวก็ได้ต้มเนื้อไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ สาวก็ต้มซุปเนื้อแบบไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไว้นานเลยค่ะ เนื้อเขาก็เปื่อยดีแล้วนะคะ น้ำซุปก็หอมด้วยค่ะ ในน้ำซุปก็ปรุงรสแค่เกลือนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ พอเช้าวันต่อมานะคะ สาวก็จะมาตักไขมันออกนะคะ แล้วก็มาอุ่นให้ร้อนแล้วใส่ลูกชิ้นลงไปค่ะ ในหม้อใบนี้ก็คือผงปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีขายตามร้านเอเชียทั่วไปค่ะ สาวก็จะเอาน้ำซุปมาผสมนะคะ แต่เสียดายว่าตอนที่สาวตักใส่ทีแรกสาวลืมกดถ่ายนะคะ ก็เลยไม่มีภาพตอนแรกนะคะ สาวก็ผสมลงไปกับน้ำซุปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดอีกทีนะคะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ ว่าได้ตามที่ชอบแล้วหรือยังค่ะ เพราะว่าในน้ำซุปที่สาวผสมเข้าไปก็ปรุงรสแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าจะทำอีกวิธีหนึ่งก็ไม่ต้องปรุงรสนะคะ ใช้ผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป ผสมกับน้ำร้อนแล้วก็ต้มได้เลยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันค่ะ แต่สูตรนี้ก็จะเข้มข้นกว่านะคะ สาวจะต้มน้ำร้อนต่างหากนะคะ ไว้สำหรับลวกเส้นนะคะ ก็ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่เส้นลงไปลวกเลยค่ะ ก็ลวกแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะเส้นก็แช่น้ำไว้เขาก็นุ่มแล้วค่ะ สาวมีกระชอนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้สาวไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะลวกแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็ลวกเส้นในหม้อน้ำร้อนเลยนะคะ พอเส้นได้ที่แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ก็ตักขึ้นแล้วก็ไปผสมกับ น้ำกระเทียมน้ำมันกระเทียมเจียวอีกทีนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวก็จะช่วยให้เส้นไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ช่วยให้มีกลิ่นหอมรสชาติอร่อยมากขึ้นค่ะ ใครมีน้ำมันกากหมูหรือกากหมูก็ใส่ผสมไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไทยก็จะทานกับแคบหมูด้วยนะคะ ก็มีหลายแบบให้เลือกตามชอบนะคะ อันนี้ก็สาวก็ทำทานเท่าที่มีนะคะ อยู่ต่างแดนก็สะดวกแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะคะ เท่าที่มีค่ะ ต่อมาก็มาลวกผักค่ะ สาวก็มีผักบุ้งนะคะที่เก็บมาจากสวนเนาะ แล้วก็ถั่วงอกนิดหน่อยนะคะที่ลวกไปด้วย ถั่วงอกอีกส่วนหนึ่งสาวก็จะทานสดนะคะ สาวก็จะทานทั้งผักสดแล้วก็ผักลวกค่ะ ก็พยายามจัดจานให้สวยนะคะ จะได้ถ่ายรูปออกมาสวยค่ะ สาวก็ต้มเนื้อเปื่อยไว้นะคะ เนื้อก็เปื่อยมาก สาวก็แล่เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็มาจัดใส่จานค่ะ รวมทั้งลูกชิ้นเนื้อที่ซื้อมาด้วยนะคะ ต่อมาก็มาเทน้ำซุปลงไปค่ะ ก็เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะคะ สาวก็เทลงไป พอได้จัดจานให้มองเห็นสวยๆนะคะ ก็มัวแต่จัดจานเขาก็เริ่มอืดแล้วนะคะ น้ำก็จะซึมเข้าเส้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเห็นน้ำเนาะ แต่เวลาทานจริงสาวก็จะเทน้ำเข้าไปอีกนะคะ ก็โรยต้นหอมผักชีแล้วก็ถั่วงอกนะคะ ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็ไปปรุงค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ ทำแบบด่วนๆนะคะ ก็มีแบบผงสำเร็จรูปนะคะที่ เอามาปรุงทำก๋วยเตี๋ยวเรือได้นะคะ ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นนะคะ สาวก็
ทำแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ถ่ายรูปสวยๆเนาะ เวลาทานจริงสาวก็จะเพิ่มน้ำลงไปอีกนะคะ เพราะว่าชอบทานน้ำเยอะๆ เวลาทานก็จะปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามชอบ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็มีทั้งพริกป่น ถั่วลิสงคั่ว น้ำตาลแล้วก็น้ำส้มนะคะ น้ำส้มพริกดองเนาะ อันนี้ก็เป็นผักที่สำหรับกินด้วยนะคะ กับก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่สวนนะคะ ที่สาวไปเก็บมา แล้วก็ใบโหระพาที่สวนค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วงอกที่ซื้อมานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เมืองไทยก็จะชามเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ อันนี้สาวทำเอง <laughs> ก็ชามใหญ่เหมือนเดิมนะคะ นี่เนาะ น่ากินไหมคะ ก็กลิ่นหอมมากนะคะ หอมเนื้อต้ม แล้วก็หอมน้ำซุป หอมกระเทียมเจียว หอม เครื่องปรุงนะคะ หอมน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ก็ยังมีเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะคะ ในนี้เนาะ ก็เป็นเนื้อนะคะ ซุปเนื้อ แล้วก็ ลูกชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือที่เข้มข้นนะคะ ถ้าใครกินน้ำใสก็ใส่น้ำอันนี้ได้เลยนะคะ ถ้ากินน้ำข้นก็ คือใส่น้ำ อันนี้ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ทีนี้ก็ปรุงรสนะคะ ใส่ พริกป่น ใส่เครื่องปรุงตามชอบนะคะ ถั่วลิสงคั่ว แล้วก็น้ำตาลน้ำส้ม น้ำปลานะคะ ถ้าใครชอบ ก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบเผ็ด ก็ปรุงได้ตามชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปใส่ผักค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็จะทานกับใบโหระพาค่ะ เหมือนที่เมืองไทยเนาะ ก็จะทานกับใบโหระพาแล้วก็แคบหมูนะคะ หรือกากหมูเนาะ ที่สาวชอบนะคะ สาวก็จะเด็ดใบโหระพาใส่ลงไปด้วยค่ะ กลิ่นใบโหระพาก็หอมๆนะคะทำให้นึกถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองไทยเลยค่ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเยอรมันก็จะชามใหญ่ไปนิดนึงนะคะ <laughs> คนยังไงเนาะ เต็มถ้วยเลย สำหรับคลิปนี้สาวก็พาทำก๋วยเตี๋ยวเรือแบบง่ายๆนะคะ ด้วยผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปค่ะ ก็หาซื้อได้ตามห้างเอเชียทั่วไปนะคะ ก็ออกมาอร่อยดีนะคะ สาวก็ชอบมากนะคะ กลิ่นเขาก็หอมค่ะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ